สวัสดีค่ะ ใบของต้นหอมค่ะ ที่ปลูกไว้ ใหญ่มากเลยค่ะ ดูสิคะ ก็เดี๋ยวจะเอามากินกับซูชินะคะ เนี่ยค่ะ กับปลาแซลมอนแล้วก็ กินหอยเม่นสดค่ะ เพราะว่ายังมีหอยเม่นอยู่ นี่ค่ะ มีเหลืออยู่ประมาณ6ตัวค่ะ ยังไม่ได้กินเลย ก็เดี๋ยวพากินเลยแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ สดๆเลย ไข่เยอะมาก อุ๊ย โอ้ย อันนี้แตกหมดเลยค่ะ ดูสิคะ สับมันแตกไปเลย เดี๋ยวกินสัก3ตัวค่ะ เดี๋ยวก็จะ บีบมะนาวใส่นะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะลองกินกับไอซูชิด้วยนะคะ เขาเรียกอะไรนะ วาซาบิอะค่ะ หิวค่ะ มากินกันเลยนะคะ วันนี้ทำส้มตำด้วยค่ะ อยากกินมาก ปลาแซลมอนค่ะ แล้วก็ วาซาบิค่ะ ใส่ไปสักหน่อย จะได้อร่อย ก็ไม่หน่อยนะคะเนี่ยเยอะอยู่ หอยเม่นค่ะ อร่อยอร่อย สดสด วาซาบิสักหน่อยนะคะ พูดถึงนะคะไข่หอยเม่นเนี่ย ไม่ต้องกินกับวาซาบิก็อร่อยค่ะ กินกับวาซาบิ เนื้อเน้นๆค่ะอันนี้ โอ้ยสุดยอด เห็นไหมคะ น่ากินจริงเลย ส้มตำก็อร่อยค่ะ หั่นก้างมันนะคะ ออกไปไม่หมด ไม่ไหวแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเอาไปทำอาหารพรุ่งนี้ต่อผัดกะเพราอะไรเงี้ย <laughs> น่าจะอร่อยนะคะ ผัดกะเพราแซลมอนเนาะ ก็เดี๋ยว วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ